ซื้อสลากออมทรัพย์ธกสชุดขุนแผนมรกต แปด ล้านบาท การันตีผลตอบแทนรวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ถูกรางวัลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิกชมเลยว่าถูกรางวัลไหนบ้างและได้รวมแล้วเท่าไหร่นะครับ กับสลากออมทรัพย์ธกสชุดขุนแผนมรกตฝากนะครับ หน่วยละ สองพัน บาทนะครับ ลุ้นรางวัล สี่สิบ ล้านบาทตลอด ยี่สิบสี่ งวด ห้ามพลาดเด็ดขาด ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย หนึ่งแบบจัดเต็ม สี่สิบ ล้านบาทในทุกๆเดือนเลยนะครับ ฝากครบ สอง ปีรับดอกเบี้ยหน่วยละ สิบเก้า บาท หรือ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เปิดรับฝากตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป หรือจนกว่าธนาคารจะปิดการรับฝากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากสลากออมทรัพย์ธกสชุดขุนแผนมรกต ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มนิติบุคคล ส่วนราชการมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย การรับฝาก รับฝากหน่วยละ สองพัน บาท ฝากผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile และเคาน์เตอร์ธนาคาร ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป อายุการรับฝาก สอง ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่ฝาก ดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก สอง ปี จะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ สิบเก้า บาท คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ธกสจะโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ที่ฝากไม่ครบ สาม เดือน ธนาคารจะมีการคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลากออมทรัพย์ สี่สิบ บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่รับอัตราดอกเบี้ย เพราะนั้นไม่ควรที่จะถอนก่อนกำหนดนะครับ จำนวนเงินรางวัลนะครับต่อครั้งประกอบไปด้วย เงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ รางวัล เป็นมูลค่ารวม เจ็ดสิบสองล้านสองแสนห้าหมื่น บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่หนึ่งแบบเสี่ยงหมวด หนึ่ง รางวัล สี่สิบ ล้านบาท รางวัลที่หนึ่งต่างหมวด สี่ รางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน หนึ่ง ล้านบาท รางวัลที่สองหมุน สาม ครั้ง สิบห้า รางวัล รางวัลละ ห้าหมื่น บาท รางวัลที่สามหมุน สิบ ครั้ง ห้าสิบ รางวัล รางวัลละ สามหมื่น บาท ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดขุนแผนมรกตนะคะ ซื้อ แปด ล้านบาทจะได้รับ สี่พัน หน่วย สี่พัน หน่วยนั้นจะการันตีถูกนะครับ เลขท้ายที่มันหมุนเนี่ยนะ เลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งเนี่ยนะครับ จะถูกทั้งหมด แปด หมายเลขด้วยกันนะครับ แปด อ่า สองร้อยคูณแปด ก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่องวด หนึ่งพันหกร้อย บาท คูณ ยี่สิบสี่ งวดก็ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ครบกำหนดนะครับ ได้ดอกเบี้ยหน่วยละ สิบเก้า บาท สิบเก้า บาท คูณ สี่พัน หน่วย เท่ากับ เจ็ดหมื่นหกพัน บาท รับไปเลย ครบกำหนดจะได้นะครับ สองพันสิบเก้า บาทคูณ สี่พัน หน่วยเท่ากับ แปดล้านเจ็ดหมื่นหกพัน บาท รางวัล สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท รวมกันได้ แปดล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท เอาเฉพาะผลตอบแทนแยกมาดอกเบี้ย เจ็ดหมื่นหกพัน บวกก็ที่ถูกรางวัล สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท รับไปเลยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับสลากออมทรัพย์ธกสชุดขุนแผนมรกตนะครับเราจะสลับมากันในทุกวีคนะครับให้คุณได้ดูกันว่าซื้อเท่านี้จะถูกรางวัลเท่าไหร่นะครับหรือได้รับผลตอบแทนรวมแล้วเท่าไหร่อันนี้เป็นผลตอบแทนขั้นต่ำเท่านั้นนะถ้าคุณยิ่งซื้อมากมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับและเราได้ลุ้นรางวัลสี่สิบล้านบาทในทุกๆเดือนเลยนะครับคุณอาจจะเป็นเศรษฐีข้ามคืนก็ได้นะ
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ
ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตร คำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชม สามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ